ได้แก่ หมายเลขเก้าน้องอนุชาบุตรดาชัย
ชมรมนาฏศิลป์โรงเรียนโนนศิลาส่งเข้าประกวดค่ะขอเรียนเชิญ ท่าน คุณมาริกาโคตรพัฒน์นะคะมอบรางวัลแก่น้องผู้ได้รับรางวัลชมเชยค่ะ
ครับขอเรียนเชิญครับ
รางวัลชมเชยนะคะเงินสด หนึ่งพันห้าร้อย บาท พร้อมถ้วยเกียรติยศนะคะ
ครับน้องอนุชาบุตรดาชัยก็ได้คะแนน สี่ร้อยหกสิบสี่ คะแนนนะครับ ซึ่งนับจากคะแนนดอกไม้นะครับ ขอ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 อภัยครับเป็นเป็นคะแนนนะครับเป็นคะแนนจากกรรมการนะครับเป็นเป็นเป็นคะแนนที่คณะกรรมการวินิจฉัยนะครับ ครับขอบพระคุณ พี่เลี้ยงกรรมการนะครับที่เป็นกองเชียร์แรงแรงใจมาตลอดนะครับ รางวัลชมเชย คนที่สองได้แก่ หมายเลขสิบน้องอัตพลแตงศรี
ร้านเฟอร์นิเจอร์ลำพูนบ้านไผ่ส่งเข้าประกวดค่ะขอเรียนเชิญท่านอาจารย์สมใจอ่อนตามอบรางวัลเงินสด หนึ่งพันห้าร้อย บาทพร้อมถ้วยเกียรติยศค่ะเรียนเชิญค่ะ
ผู้งามๆตกรอบ
ครับท่านอาจารย์สมใจอ่อนตาข้าราชการบำนาญครับ
เราเหลืออีกสามท่านนะคะสามท่าน สามท่านที่เหลือ คือ
ระทึกใจนะครับช่วงนี้ ก็จะมีรางวัลชนะเลิศนะครับและ
เรา
รอง หนึ่งแล้วก็รองที่สองนะครับก็จะมีอยู่ พิธีกรจะประกาศรองชนะเลิศ ผู้ที่ ได้รับ การคัดเลือก เป็นรอง ธิดาจำแลงสาวประเภทสอง รองชนะเลิศที่สอง ได้แก่
หมายเลขสิบสอง นายกฤษดาทองหลงสำนักงานเทศบาลตำบลโนนศิลาส่งเข้าประกวดค่ะ ขอกราบเรียนเชิญท่านผอ.ภูมิพัฒน์ภูอยู่เย็นนะคะมอบรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองนะคะเงินสด สองพันห้าร้อย บาทถ้วยเกียรติยศนะคะ
ทำไมทำไมอีเจ้าซิมบอลน่ะฉันจะเงินแล้วล่ะ ตายแล้ว โอ้ย
ครับรองชนะเลิศที่สองนะครับ
เอา งูมา
ครับ ต่อไปเป็นนาทีระทึกใจนะครับ
สองสองท่านสองท่านก้าวเท้าข้างหน้าหนึ่งก้าวนะคะสองท่านก็คือหมายเลขสิบสามนะคะและหมายเลขสองนะคะทั้งสองท่าน
หมายเลข ทั้งสองหมายเลขนี้นะครับ ให้ เอฟ ซี แฟนคลับ ดูไว้นะครับ
จะมีท่านหนึ่งที่ได้รับรางวัลชนะเลิศนะคะชนะเลิศนางฟ้าจำแลงนะคะและท่านนี้ก็จะเป็นนางฟ้าจำแลงคนแรกของอำเภอโนนศิลานะคะ
ครับ
สิบสาม
โอกาสนี้ขอเรียนเชิญ ท่านนายอำเภอโนนศิลาท่านชยพลอินทรสุภา บนเวทีเพื่อที่จะได้เตรียม มอบรางวัลให้กับ ผู้ที่ได้ รางวัลชนะเลิศธิดานางฟ้าจำแลงซึ่งผู้กองจะประกาศ นะครับผู้ที่ได้รางวัลชนะเลิศนะครับ เป็น คนแรกนะครับ
ของอำเภอโนนศิลานะคะเป็นประวัติศาสตร์นะคะ
ผู้ที่ได้รับการตัดสิน นางงาม ธิดานางฟ้าจำแลงสาวประเภทสอง ในงานประเพณีบุญกุ้มข้าวใหญ่ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อำเภอโนนศิลาจังหวัดขอนแก่น ได้แก่ หมายเลข สิบสามครับ น้องจิราวัฒน์ชวีวงศ์
ผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองไหผู้ใหญ่ณัฐพงษ์เล่กล ส่งเข้าประกวดค่ะและเรียนเชิญท่านนายอำเภอโนนศิลานะคะได้มอบรางวัลเงินสด ห้าพัน บาทนะคะพร้อมถ้วยเกียรติยศและสายสะพายนะคะขอแสดงความยินดีกับน้องจิราวัฒน์ชวีวงศ์นะคะน้องเป็น
เอวันไหนอีหลีมามา
เทพเป็นนางฟ้าจำแลงสมัยแรกคนแรกของอำเภอโนนศิลานะคะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะในประเพณีงานบุญบุญกุ้มข้าวใหญ่นะคะ และรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะ
และรางวัลรองชนะเลิศที่หนึ่งนะครับก็ได้แก่ เบอร์สองนะครับน้องเกษดาพรอานโพ
สบต บิ๊กคิดสกุลพิมพ์นะคะบ้านกุดหลงส่งเข้าประกวดนะคะเรียนเชิญท่านสาธารณสุขอำเภอได้มอบรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะ ช่วยนาย
ครับ ปีนี้ก็เป็นปีแรกนะครับก็สาวงาม ธิดานางฟ้าจำแลง บุญกุ้มข้าวใหญ่นะครับก็เป็นประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งของอำเภอโนนศิลานะครับในปีนี้ก็ได้มีการจัดให้ประกวดนะครับ ซึ่งคณะกรรมการชุดนี้ก็ให้ความยุติธรรมเนี่ยเที่ยงธรรมนะครับซึ่งดูจากคะแนนนะครับ ก็เป็นที่น่าชื่นชมและขอขอบพระคุณอย่างสูงยิ่งนะครับที่ดูมีแววตาในการ
เอา ไปผ่านแล้วสัน
ประสบการณ์นะครับในการประกวดให้คะแนนน้องๆสาวงาม <laughs> นะครับ เป็นครั้งแรกนะครับตื่นเต้นนะตื่นเต้นนะครับช่วยช่วยนะ ช่วยช่วยกรรมการ ท่านประธานก็มีโอกาสนะครับ ซึ่งเป็นไอเดียของของท่านเองนะฮะซึ่งเพื่อที่จะให้มีการ ได้ เกิด สิ่งสวยงามมิติใหม่นะครับในเวทีประกวดซึ่งเราจะเห็นแต่ที่อื่นนะฮะที่มี